สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะสำหรับเช้านี้นะครับ จะมาโม้เรื่องม้าฟรีเชียนให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่ามี FC ถามว่า ม้าฟรีเชียนมันดียังไงนะครับ ทำยังไงมันจะดีนะครับ มันก็ดีหมดทุกม้าแหละนะครับ แต่อยู่ที่ว่า ม้าฟรีเชียนเนี่ยมันเป็นม้าพื้นถิ่นของเขานะครับ มันอยู่ต่างประเทศนะครับ มันก็เหมือนม้าในประเทศไทยม้าไทยนะครับม้าแกลบนะครับ มันก็มีความสามารถแล้วก็ การใช้งานที่เหมาะกับคนในพื้นที่นะครับ สภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศนะครับ มันอยู่กับหิมะนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย หิมะเนี่ยมันต้องเจอกับ ยังไงอะถ้าเป็นเสื้อก็ต้องเสื้อโค้ทหนาๆใช่ไหม ม้าของเขาก็ทนต่อสภาพภูมิอากาศของเขานะครับ เอาม้าเขามาอยู่บ้านเราม้าเขาก็หอบก็เหนื่อยเหงื่อตกนะครับเพราะว่าบ้านเรามันร้อนนะครับ ถ้าเอาม้าไทยไปอยู่บ้านเขาม้าเราก็คงกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ คงเป็นไอติมนะครับ คงทนสภาพอากาศบ้านเขาไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อดีอ่ะมันมีแตกต่างกัน มันอยู่ที่ว่าใครเกิดที่ไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาโม้ให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับว่า มันมีดีอะไรบ้างนะครับ ถ้ามาอยู่บ้านเรานะอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้ามาอยู่บ้านเราเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแต่ความจริงแล้วเนี่ยใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโม้ให้ฟังนะครับ ในช่องมีอะไรบ้างนะครับ มีการปลูกหญ้าแพงโกล่าเขียวทั้งผืนเนี่ยนะครับ อันนี้ปลูกให้ม้ากินนะครับ มันเป็นประโยชน์ที่องค์รวมและการที่ผมทำนะครับ ก็คือมีการลักน้ำนะครับ นี่นะครับ ท่อการลักน้ำนะครับ มีการลักน้ำ การปลูกหญ้าแพงโกล่าทั้งบนเนินนะครับ อันนี้บนเนินนะ บนเนินลงไปในแปลงนานะครับ แล้วก็ปลูกแบบไม่ปั่นดินนะครับ ไถกบมันเป็นยังไงแตกต่างยังไงในช่องทำ playlist ไว้ให้นะครับ การปลูกหญ้าปลูกต้นไม้แบบเนี้ยนะครับ ปลูกเพื่ออะไรทำไมปลูกไผ่ทำไมไม่ปลูกสักนะครับ นะครับ เพราะอะไรผมก็ลงไว้ให้นะครับ การปลูกรั้วเห็นไหมการตึงลวดหนามนะครับ เสาไม่โค่นไม่เอียงไม่ล้มนะครับ ปลูกมาแล้ว2 ปี 3 ปีไม่เป็นไรนะครับเพราะอะไรยังไงเทคนิคนะครับ การทำคอกม้าราวเพ้นนะครับ การเลี้ยงปลาในสระเลี้ยงยังไงกี่ระดับเลี้ยงปลาอะไรบ้างนะครับ เลี้ยงกุ้งกำกำด้วยนะครับ ก็มีบอกไว้ให้หมดในช่องก็ลองดูแล้วกันผมโม้อะไรไว้ให้บ้างนะครับ แต่อีตอนทำเนี่ยเหนื่อยแทบตายนะครับ ตอนนี้เป็น heat stroke นะครับม้าไม่ทันเป็น heat stroke คนเป็น heat stroke แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงเวลาเหงื่อออกเยอะๆนะครับ มันจะวูบนะครับ ในอาการในม้าก็เป็นเหมือนกันเวลาร้อนจัดๆเนี่ยควรที่จะต้องมีเกลือแร่ให้ม้ากินนะครับ ถ้าม้าไม่มีเกลือแร่กินนะครับ แล้วก็ขี่เขาอย่างเดียวเหงื่อเขาออกเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นนะครับโอเคนะการเลี้ยงม้านะครับก็จะต้องดูแลอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าใช้งานตะพึดตะพือเกลือแร่ไม่ให้กินนะครับเดี๋ยวมันก็เยี่ยวเหลืองเยี่ยวแดงเหมือนคนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันไม่มีเกลือแร่แล้วนะครับแล้วทีเนี้ยเวลาเจอความร้อนเข้าไปหรือไปขี่เนี่ยเหงื่อเขาออกเยอะผิดปกตินะครับถ้าเป็นนะมันจะเยอะปกติผิดปกติขี่แป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะล้มนะครับมันก็จะวูบเหมือนคนนะครับก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดด้วยแล้วกันนะครับอย่าดีแต่อยากจะมีม้านะครับก็ก่อนจะมีม้าก็ศึกษาด้วยว่าเอ้ยเราควรเตรียมการยังไงเลี้ยงยังไงนะครับจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างที่เป็นพื้นฐานยาสามัญประจำคอกมีอะไรบ้างนะครับ ลักษณะม้าแต่ละชนิดนะครับเป็นยังไงควรจะฝึกยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นม้าไทยอยู่แล้วก็ง่ายสบายบรือนะครับ ส่วนใครที่ถามผมเข้ามาบ่อยๆบ่อยๆอยากจะเอฟเจ้าตัวลายๆนะครับม้าไทยนะม้าด่างนะที่ผมไปฝึกมานะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเพราะเจ้าของเขาปล่อยนะครับ ก็อยากจะปล่อยเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังการโม้นะครับของ ผมแล้วกันนะเรื่องเกี่ยวกับม้าฟรีเชียนนะครับว่าเป็นยังไง เรามาคุยกันในเรื่องของม้าฟรีเชียนนะครับมีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ แห่งเมืองฟริสแลนด์นะครับถามว่าข้อมูลมาจากไหน Google นะครับ <laughs> นะครับ มันก็ต้องหาจาก Google แหละมาให้แต่พยายามจะย่อยให้มันฟังดูแล้วแบบว่าเพลิดเพลินเจริญอุรานะครับจะได้ไม่ต้องเครียดกันมากนะครับทฤษฎีบ้าๆบอๆนะครับบางทีบางครั้งนะบางคนคุยทฤษฎีเถียงกันในกลุ่มม้าเนี่ยผมเห็นแล้วผมก็ปวดเฮดนะครับผมไม่ดูเลยนะครับหนีนะครับโอเคใครดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ฝากดูโฆษณาด้วยนะจ๊ะวันนี้จะโม้แบบยาวๆแล้วกันสำหรับม้าฟรีเชียนนะครับม้าฟรีเชียนเป็นม้านะครับที่เขาผสมกันออกมานะครับอยู่ในเมืองหนาวมีหิมะตกนะครับและทีนี้เนี่ย Let it go Let it go นะครับหิมะก็จะโปรยปลายลงมานะครับแล้วก็จะมีไม้กระทาอยู่อันนึงนะครับเสกออกมากลายเป็นม้าโครงสร้างที่ดีนะครับพวกคนในประเทศนั้นเมืองนั้นเนี่ยเขาพยายามหาโครงสร้างที่ดีเหมือนอันดาลูเซียที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเขาพยายามดีไซน์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างพันธุกรรมนะครับลักษณะคอเนี่ยจะคล้ายๆกับม้าสเปนนะครับก็คือ ก็ต้นกำเนิดมันมีอยู่แล้วนะครับอันดาลูเซียเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของฟรีเชียนด้วยนะครับเหมือนที่เคยบอกไปก็คือจะมีลำคอหนานะครับอกตันเอวคอดนะครับมีสะโพกที่ใหญ่โครงสร้างที่ดีนะครับทนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยม้าฟรีเชียนจะต้องเป็นสีดำเท่านั้นติดอยู่มองปกนะครับถ้าเป็นสีทองมันไม่ใช่ <laughs> นะครับ ม้าฟรีเชียนเนี่ยลักษณะเด่นเขาก็คือจะต้องดำบางทีอาจจะมีหน้าผากขาวแจมลงมาบ้างอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ความสูงจะอยู่ตั้งแต่150เซนติเมตรจนถึง170กว่าเซนติเมตรแล้วขึ้นยังไงใช้บันไดขึ้นสิจ๊ะ170กว่าก็ <laughs> มันโดดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับนอกจากคุณจะสูง180กว่า90นะครับมันก็มีความสูงของมันนะครับเพราะอะไรมันถึงสูงนะครับม้าฟรีเชียนเนี่ยคุณรู้ไหมมันเป็นม้าศึกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นม้าถ่ายหนังอย่างเดียวนะครับ มันเป็นม้าศึกนะครับเป็นม้าลากรถนะครับแล้วม้าลากรถเนี่ยมีหลายทรงหลายสไตล์มากนะครับบางตัวก็สูงชะลูดตูดปอดนะครับสวยนะครับแต่เป็นม้าลากรถนะครับบางตัวนะครับดูล่ำๆตันๆบึกๆบึนๆนะครับนั่นก็ม้าลากรถอีกนะครับแต่บางทีบางครั้งเนี่ยเขาก็ใช้ในการศึกสงครามในสมัยโบราณแล้วถามว่ามันมีอะไรบ้างเกริ่นมาแบบนี้นะครับม้าฟรีเชียนจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่2ลักษณะก็คือมีคลาสสิกนะครับโอ้มีด้วยนะครับออกเสียง essence ด้วยนะครับมีคลาสสิกบาร็อกนะครับแล้วก็มีสปอร์ตนะครับสปอร์ตก็คือเป็นม้ากีฬาก็คือพ่อของเจ้ามัจฉานั่นเองนะครับส่วนบาร็อกเนี่ยก็คือเจ้า ไฮยานะครับพ่อของเจ้าก้านภูนะครับก้านภูเนี่ย2ขวบกว่าดูความสูงนะครับ140กว่าเข้าไปแล้วนะครับมัจฉา165นะครับตอนนี้แอมพูอ่ะ ยังไม่ถึง3ขวบเลยนะจะ3ขวบมิถุนายนนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยโครงสร้างเหล่านี้นะครับมันเป็นยังไงบาร็อกหรือคลาสสิกโครงสร้างกระดูกจะใหญ่นะครับกล้ามเนื้อจะหนานะครับคอจะหนานะครับดูมัจฉานะขนาดเป็นสปอร์ตนะครับ คือพันธุกรรมเข้ามาแบบนี้อยู่แล้วนะครับโครงสร้างเข้ามาแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นสายสปอร์ตเป็นสายกีฬาเนี่ยมันก็จะเล็กกว่านะครับทรงจะคล้ายๆม้าแข่งเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับพ่อของ2ตัวเลยทีนี้จะได้เปรียบเทียบกันว่าหน้าตามัน body มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาในเรื่องของสายกีฬาก่อนนะครับ1ม้าฟรีเชียนลากรถได้2นะครับสามารถเป็นม้า กีฬากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็มีประกวดด้วยนะมีประกวดนะครับถ้าใครได้ที่1ก็แพงนะครับราคาเขาจะมีตาม step แต่ที่นำเข้ามาเนี่ยก็จะเลือกกันตามทรงนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับว่าใครสั่งอะไรมาส่วนมากจะเป็นลูกม้าเพราะต่างประเทศเนี่ยเลี้ยงกันทีนึง เยอะมากนะครับแล้วฟรีเชียนล้วนๆนะครับเลี้ยงทีเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนะครับเขาก็จะโละขายเป็นชุดเพราะมันเป็นเงินก้อนถูกไหมทีนี้เนี่ย พอเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะมีสำหรับม้าฟรีเชียนนะครับเขาจะทำกันเนี่ยก็คือมีม้ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือกระโดดข้ามรั้วนะครับมีเดสศาสตร์ด้วยนะครับเดินเฉียงเฉียงการเต้นรวมไปถึงการเล่นกายกรรมนะครับเขาก็จะฝึกให้โชว์นะครับเป็นม้าโชว์ในคณะกายกรรมนะครับมีนะครับเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ไปเรื่อยไปเฉยนะครับเพราะก่อนที่ผมจะมีม้าฟรีเชียนเนี่ยผมศึกษาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ถึงมันจะไม่ใช่เลือดแท้เป็นเลือดผสมนะครับแต่มันก็เป็นโจทย์ที่ผมต้องการเพราะว่าเลือดแท้เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ผมนะครับเพราะเวลาวิ่งกันเป็นฝูงเนี่ยนะครับม้าฟรีเชียนจะวิ่งช้านะครับถ้าไล่ตามกับควอเตอร์แอนดาลูเซียม้าแข่งนี่ไม่ต้องสืบนะครับม้าแข่งเร็วอยู่แล้วนะครับ ลักษณะเฉพาะที่พูดมาแบบนี้คือทำไมมันถึงวิ่งช้าเพราะว่าม้าฟรีเชียนเนี่ยมันจะยกขาสูงนะครับขาหน้าสูงแล้วก็สับแต่นี่คือลักษณะเด่นของเขาเช่นกันเพราะว่ามันทำให้เขาเวลาเขา perform เขาเวลาเขาโชว์เวลาประกวดเนี่ยเขาจะสวยมากเวลาเขาอยู่ในแก๊งของเขานะครับอยู่ใน the gang ฟรีเชียนเนี่ยเขาจะสวยมากนะครับในเวทีประกวดเนี่ย คือไม่ต้องเอาม้าอื่นมาแจมฉันจะอยู่กับพวกฉันเนี่ยฉันจะเด่นนะครับ เวลาเขาย่างเวลาอะไรเงี้ยเหมือนอาราเบียนเวลาเขาประกวดกันเขาก็จะอยู่แต่อาราเบียนฉันจะหน้าแหลมเป็นจิ้งจกนะครับแล้วก็ยกหางโค้งนะครับฉันก็จะสวยของฉันมันเหมือนกันสายไหนสายนั้นนะครับอย่าไปลงประกวดผิดเวทีไม่ฉะนั้นน่ะไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็จะโดนไล่ออกจากสนามนะครับโอเคทีนี้เนี่ยพอมันเป็นลักษณะและพันธุกรรมโครงสร้างแบบนี้แล้วนะครับความสามารถขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ตอบโจทย์กับ FC ได้ว่าม้าฟรีเชียนมันมีดีอะไรอ่ะนะครับ <laughs> นะครับ เป็นแบบว่าประโยคการพิมพ์ที่ดูเหมือนกวนๆหน่อยแต่คงอยากรู้จริงแหละนะครับ ทีนี้ อันนี้คือข้อดีนะแล้วก็เวลาเอามาผสมพันธุ์ในบ้านเรานะครับ ก็จะได้ลูกผสมกับม้าพื้นที่ดีได้เรื่องของโครงสร้างกล้ามเนื้อมัดกล้ามนะครับเซนส์สภาวะอารมณ์ที่ดีเพราะว่าฟรีเชียนเป็นม้าเลือดเย็นนะครับจะทำให้ลูกที่ออกมานั้นมีสภาวะอารมณ์ที่สอนง่ายนิ่งนะครับสอนได้เร็วนะครับทำไมถึงพูดแบบนี้ฟรีเชียนมันไม่กัดไม่เตะหรอไม่กัดไม่เตะก็ลองไปใกล้ๆมันดูซิยังไงก็โดนนะครับปลิวลอยละลิ้วปลิวละล่องนะครับมันกัดมันเตะนะครับผมก็ได้ทำคลิปแก้วิธีการกัดการเตะไว้ในช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot แล้วใน playlist ของคีมาแอลนะครับดูแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับโฆษณาเก่งจริงๆนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะครับไม่ได้รายได้อะไรมาเลยนะครับแต่สิ่งที่ทำไปทำด้วยใจทั้งนั้นนะครับเพราะว่าอยากให้คนดูแลม้าให้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถามว่าปากไวไหมปากไวมากสำหรับม้าฟรีเชียนนะครับลูกม้าอย่างไอ้ก้านภูเนี่ยไวๆเนี่ยนะครับวัยขวบกว่าๆเนี่ยปากจะไวจะแงบจะแงบต้องแก้ให้ได้นะครับพอแก้ได้มันจะจำนะครับ ถ้าไม่จำไม่แก้มันปากมันจะไวแล้วมันจะแงบจริงๆนะครับแม้แต่ตีนเหมือนกันเตะเนี่ยมันเตะจริงๆนะครับ พอเซนเท้าถ้าเล่นเต้น dressage ได้เนี่ยเห็นไหมยกขาหน้าโชว์เห็นไหม ถ้าเต้น dressage ได้แสดงว่า sense เท้าไวมากนะครับเพราะฉะนั้นควรฝึกเรื่องของการสัมผัสการแคะเล็บให้เป็นประจำมันจะ กำราบนะครับปรามได้นะครับม้าจะไม่มีอาการที่จะดีดจะเตะอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากนะครับก็ตัดไฟแต่ต้นลมฝึกตั้งแต่เด็กแต่ถามว่าสิ่งที่ดีคือเราแคะเล็บเข้าประจำนะครับเราก็จะป้องกันในเรื่องของกีบในเรื่องของเล็บได้สุขภาพเล็บนะครับโอเค ทีนี้ข้อดีก็บอกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เห็นเป็นประจักษ์พยานอยู่ในการโม้ของผมในช่องผมก็ทำลงไปแล้วว่ามันกระโดดข้ามรั้วได้นะมันหนีเที่ยวได้นะมันเปิดประตูได้นะครับมันจำอะไรได้เต้นได้ตั้งแต่เด็กๆนะครับโดยที่ไม่ต้องบังคับไม่ต้องฝึกให้เต้นนะครับในคลิปก็มีนะครับสำหรับของมัจฉาเต้นกับพี่ดัตนะครับก็คือสามารถหมุนตัวได้อะไรได้เนี่ยสายสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็นสายที่ถูกพัฒนามาให้มี sense ที่ไวฉลาดนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับมันฉลาดมากมัจฉาเนี่ยทุกวันนี้ผมก็อยากเอาเจ้าขวัญไปผสมกับฟรีเชียนสายกีฬาสายสปอร์ตเหมือนกันแต่ทุกวันนี้หาไม่ได้แล้วไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ก็แล้วแต่นะครับช่างมันตอนนี้มีดำๆ2ตัวนะครับ <laughs> 4เม็ดมะขามตอนนี้ในท้องเจ้าขวัญก็เป็นแอนดาลูเซียต่อไปวางแผนไว้ว่าจะผสมกับควอเตอร์นะครับอยากได้โครงสร้างกล้ามเนื้อเป็นม้ากีฬาจริงๆนะครับกีฬาในบ้านเรานะเพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของเล็บที่แข็งขึ้นมาฟรีเชียนเล็บแข็งนะครับแข็งมากเวลาทำเล็บเนี่ยแข็งนะครับเวลาวิ่งในบ้านเราพื้นดินเนี่ยสบายบือเลยไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคนี่ทั้งหมดก็เป็นข้อดีของฟรีเชียนทั้งหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นของแท้นะครับ แล้วก็จะเป็นลูกผสมในบ้านเรานะครับก็ติดตลกกันบ้างนะครับจะได้ไม่เครียดทีนี้เรามาฟังในเรื่องของด้านที่มันไม่ดีกันบ้างนะครับว่ามันมีข้อเสียยังไงนะครับสำหรับฟรีเชียนในบ้านเรานะครับเป็นฟรีเชียนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วเนี่ยเป็นที่รู้กันแน่ๆมันมาจากเมืองหนาวนะครับมันมีหิมะตกนะครับหิมะตกแล้วมันเป็นยังไงนะครับบ้านเราถ้าไปอยู่บ้านเขาก็ตายนะครับแข็งเป็นช็อกโกแลตแน่นะครับเป็นช็อกโกแลตแช่เย็นนะครับเป็นไอติมแน่ๆนะครับแล้วเชกเช่นเดียวกันไอติมมาอยู่บ้านเรามันต้องละลายถูกไหมเพราะบ้านเรามันร้อนนะครับ ม้าพวกนี้พอมาอยู่ในเขตร้อนจริงๆเนี่ยอยู่บ้านเราเนี่ยเขาก็จะเหนื่อยง่ายหอบง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็หลายๆฟาร์มนะครับที่เขาซื้อไปต่อให้ไม่ใช่ฟาร์มเจ้าของม้าที่มีเงินนะครับซื้อไปมันต้องมีเงินแล้วล่ะเพราะว่าอย่างน้อยขี้หมูขี้หมาลูกม้าเกิดมาก็ 350,000 370,000 แล้วนะครับยานมเนี่ยนะครับอายุ6เดือนนะครับแพงไหม นะครับเขาก็จะต้องมีพัดลมนะครับพัดลมวัดนะครับแล้วก็ปล่อยไดไอซ์พ่นให้ม้านะครับให้ม้ามันเย็นนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะหอบแหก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 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องคิดดีๆนะครับเวลาซื้อม้าพันธุ์แท้มานะครับ ถ้าซื้อไปอยู่โซนเชียงรายนะครับแม่ฮ่องสอนก็น่าจะดีหน่อยนะครับเพราะอากาศชื้นอยู่ตรงนู้นแต่ถ้าอยู่เขตร้อนๆภาคกลางอะไรเงี้ยก็จะต้องใช้นะครับตัวช่วยเพิ่มความเย็นให้เขาอันนี้คือเขาจะเหนื่อยง่ายอันนี้คือไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวเขานะครับแต่เขามาอยู่ผิดที่ผิดทางนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเขานะครับเป็นข้อเสียไหม ผมก็ไม่รู้นะแล้วแต่ถ้าคนรักก็บอกว่าไม่เสียแต่ถ้าคนไม่รักบอกเฮ้ยจุกจิกว่ะนะครับอันนั้นก็แล้วตกประเด็นนี้ผ่านไป2นะครับ เวลาเป็นเรื่องของกีบแล้วเนี่ยส่วนมากจะเรื้อรังเท่าที่เห็นมานะ มันจะนานมากกว่าจะหายนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของม้าดื้อรั้นนะครับไม่ยอมลดปริมาณโปรตีนลงนะครับก็คืออาหารเม็ดความจริงแล้วม้าทุกชนิดนะครับเวลาเป็นแผลควรที่จะ drop อาหารเม็ดทันทีห้ามไม่กินโดยเด็ดขาดนะครับแล้วแผลนั้นจะไม่บวมนะครับเพราะอะไรถึงบวมเพราะโปรตีนที่ในอาหารที่มีอยู่ในอาหารเม็ดน่ะมันสูงนะครับแล้วเวลาเป็นแผลเนี่ยแม้แต่คนเป็นแผลเนี่ยมันก็จะเกิดแผลนูนมีเม็ดเลือดขาวออกมากผิดปกตินะครับแล้วมันจะเจ็บมันจะอักเสบมันจะบวมมันจะไม่ยอมยุบทั้งทีนะครับมันจะไม่ยอมหายง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมทำกับม้าผมก็คือ drop อาหารเม็ดทั้งหมดถ้าม้าตัวไหนเจ็บแล้วก็ฉีดนะครับ บูตาซิลแก้อักเสบให้กับม้าในปริมาณที่พอเหมาะกับน้ำหนักม้านะครับ1 ซีซีต่อน้ำหนัก50กิโลกรัมนะครับอันนี้ฉีดเองนะครับผมฉีดเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วกว่าจะให้กินอาหารเม็ดได้ทีนึงนะครับต้องรอแผลตกสะเก็ดแผลแห้งจริงนะครับค่อยให้ม้ากินอันนี้คือสิ่งที่ผมทำให้ม้าผมนะแล้วหลายๆคนที่ผมเคยแนะนำไปเขาทำไม่ทำผมไม่รู้นะครับเพราะนั่นคือม้าเขาเรายุ่งยากมากไม่ได้แต่ผมสามารถ พูดแล้วนะครับถือว่าเป็นบุญกุศลไปแล้วกันนะโอเคจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ข้อเสียนะครับที่คนมองว่าเป็นข้อเสียมันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นผมก็ว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะมันอยู่ที่คนมากกว่าว่าจะชอบอะไรนะครับเวลาจะซื้อจะหามาเนี่ยก็ควรที่จะ เลือกดีๆถามว่าประสบการณ์ในการที่เลี้ยงม้าได้นะครับผมทำอะไรบ้างก่อนจะเลี้ยงม้านะครับก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเยอะนะครับ ถ้าเรารักเขาเราต้องดูแลใส่ใจเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะอากาศนะครับม้าสายพันธุ์นี้ชอบอะไรเขานำเข้ามาจากต่างประเทศเขาอยู่อากาศยังไงมาก่อนนะครับ แล้วอย่างผมเนี่ยผมก่อนที่ผมจะซื้อม้านะครับผมก็ศึกษาเรื่องนี้เมื่อก่อนถ่ายหนังนะครับเริ่มจากการชอบตั้งแต่เด็กเลยนะครับแอบขี่ม้าเข้าไปทั่วใน Maesot นะครับใครมัดไว้โดนผมขี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอถ่ายหนังต้องขี่ม้าตลอดเรื่องเลย3เดือนเนี่ยผมต้องคุกคีกับม้าขี่ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับม้าตัวไหนจูงเข้ามาผมต้องขี่ให้ได้ก็จะรู้ว่าม้าแต่ละตัวลักษณะนิสัยแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับเสร็จปุ๊บพอขี่ม้าเก่งแล้วนะครับก็รับถ่ายละครไปเรื่อยไปเฉยขี่ม้านะครับเพราะได้ค่าตัวเยอะนะครับและเล่นโบสนะครับมันได้ค่าตัวเยอะนะครับเสร็จปุ๊บพอวันหนึ่งหนีกลับมาอยู่ Maesot อยากจะมีม้าก็ลงทุนไปเลี้ยงม้าให้เขาฟรีไปอาบน้ำให้ม้าให้เขาฟรีไปฝึกม้าให้เขาฟรีเพราะอะไรเพราะว่าศาสตร์การขี่กับการเลี้ยงมันคนละศาสตร์กันเลยอย่างเช่นฉีดยาม้าคุณเอาความรู้จากศาสตร์การขี่ม้ามาใช้ยังไงมันไม่ได้นะครับมันไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นการเลี้ยงกับการขี่เนี่ยคนละเรื่องกันผมก็เลย ต้องไปอาบน้ำม้าให้เขาไปฝึกไปหาข้อมูลม้ากระโจนใส่ทำยังไงจะปามยังไงให้มันหยุดนะครับ ให้อาหารยังไงไม่ให้ม้าเสียดท้องอันเนี้ยเราจะต้องรู้ยาประจำคอกจะต้องมีอะไรบ้างม้าจะเกิดอาการอะไรบ้างที่ทำให้เกิดกับสิ่งที่ไม่ดีกับสุขภาพลำไส้ คุณจะต้องรู้ทั้งหมดนะครับพอรู้แล้วคุณค่อย ซื้อม้ามาเลี้ยงนะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย FC บอกว่าดูช่องพี่มัจฉาแล้วผมโอ้ยผมซื้อม้ามาเลยเนี่ยเพราะดูช่องนี่แหละผมนี่อยากเอามาเงกเคกหัวจริงๆกว่าผมจะซื้อเนี่ยผมใช้เวลานานมากนะครับศึกษาเยอะมากนะครับเพราะอะไรที่อยากมาเงกเคกหัวเพราะว่ามันดูเหมือนแบบว่าคุณอาจจะทำให้ม้าตายได้ <laughs> นะครับผมเอาจริงๆผมรักม้านะครับผมไม่ได้อยากแค่มีม้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับดูช่องผมไปนานๆดูหลายๆช่องก็ได้ถ้าคุณไม่ชอบความขี้โม้ผมคุณไปดูช่องอื่นนะครับแต่คุณศึกษาเยอะๆนะครับมันจะได้ไม่เป็นอันตรายกับม้าลวดหนามต่างๆตะปูเหล็กแหลมอย่าไปไว้ในคอกนะครับล่าสุดก็มีม้าที่แบบว่ามีถุงหญ้าม้าแล้วม้าตีนไปเขี่ยละค้างแล้วก็ตายนะครับแม้แต่ขุมนะครับก็อย่าใส่ให้ม้าเวลาม้าอยู่ในคอกนะครับมันอาจจะไปเกี่ยวเหล็กเกี่ยวกลอนประตูนะมันก็จะดิ้นสุดชีวิตก็จะรัดคอแล้วก็จะตายนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับถ้าเรารักเขาเราอยากจะมีเขาไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนนะครับเราก็จะต้องดูแลเขาให้ดีนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแล้วนะครับ อย่ากดข้ามนะอย่ากดข้ามนะครับนั่งดูโฆษณาให้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันอยากให้ทุกคนรักม้าและมีความสุขกับการเลี้ยงม้านะครับเพราะม้ามันไม่ใช่หมาใช่แมวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะอุ้มไปหาหมอไม่ได้นะครับก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับมันจะแย่ถ้าแก้ไม่ทันโอเคไปแล้วจ้าจุ๊บจุ๊บดวบดวบปุ๊บบวบจุ๊บจุ๊บ